พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นแถวบ้านเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายใหญ่นะครับ ผู้ใดหาควายเบอร์150พี่น้องเฮา มีผลงานนะครับแข้งขาใหญ่ๆยาวๆพี่น้องครับให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องเฮานี่นะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บิวครับภูมิใจควายไทยครับ
ที่อยู่มาเลยครับ
อยู่บ้านกุดลังตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับ
นี่นะครับผู้ใดหาควายใหญ่นะครับต้องมานี่พี่น้องเฮา <laughs> ทุกสารทิศนะครับต้องมานี่พี่น้องครับผู้ใดหาควายใหญ่นะครับเบอร์150ขึ้นอยู่นี่นะครับมี150 50 51 52นะครับ ฟันน้ำนมก็มีพี่น้องเฮานะครับฟันแท้หนึ่งคูขึ้นบ่ทันสุดก็มีนะครับเต็มเลยนะครับแต่ มื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับตัวที่ว่าเป็นแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นเล่ากอที่ชัดเจน แล้วก็ ให้ว่าเคยผ่านกล้องผมไป ในพี่น้องเพิ่นนะครับ ก็ตัวหนึ่งพี่น้องเฮานี่นะครับเป็นเล่ากอเดียวกันพี่น้องครับ
ครับแต่ปีที่แล้วนะ
โอ้ตัวนั้นไปทางไหนบิว
ไปเขมราฐครับ
เชียงราชเนาะ
ครับ
ออกลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เพิ่นตัวนั้น
ออกเป็นตัวแม่ครับเพชรสยาม
ลูก ลูกเพชรสยามเนาะ
ครับทอง
ตัวนั้นเฮาขายไปให้เพิ่นหลายปานใด
500,000ครับ
ปื๊ดพี่น้องครับ
ตัวนั้นเป็นตัวพีครับเป็นลูกผู้พี
เป็นลูกผู้พีแต่ว่าบ่ได้ใหญ่ปานตัวนี้นี่เนาะ
บ่ใหญ่ปานตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนั้นสูงร้อยเท่าไหร่47บ่ฮะ
ตัว47ครับ
17เนาะ
ครับตัวนั้นสูง147
โอ้แต่ว่า
ตัวนั้นเป็นทรงควายงาม หลังมันเจ็บดีตัวนั้น
ครับตัวนั้นเป็นควายกล้ามเนื้อเพิ่นดีเนาะ
เมียนครับ
เป็นควายอ่างควายลึกเนาะ
เมียนครับ
แต่ว่าความยาวนี่สูสีกัน
สูสีกันเลยครับ
ตัวนี้เป็นผู้พีคือผู้น้องนี่
ตัวนี้เป็นลูกผู้น้องครับ
เป็นลูกผู้น้องเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
แต่ว่าพอเดียวกันเลยกับตัวนั้น
เอาผู้ใดหาเราก่อที่มันชัดเจนนะครับเราก็จ่ายลูกถือว่าได้การพี่น้องเฮานะครับเอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ
093
093
161
161
9309
309 พี่น้องเฮานะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
แม่นครับ
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้องเฮา โอ้ ลูก นี่ลูกเพิ่นติบิวนี่
ครับ ลูกได้เข้า 2 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกยอดเพชรครับ
อ๋อ เขาไหมพี่น้องเฮา
ควายเอาไปฝากโครงการผสมครับ
อ๋อ ตัวนี้คือควายตัวแม่พันธุ์ตัวนี้คือเฮาเอาไปเข้าโครงการผสมเนาะ
แม่นครับ เสี่ยเก่งเพิ่นเอาไป
กับละเอียดฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ตัวเมียเพิ่นนี่เป็นลูกดาวรุ่งครับ
ดาวรุ่งเป็นลูกผู้ใด
ลูกปานสุรินทร์ครับ พ่อเดียวกันกับทองกาวครับ เป็นสายปานสุรินทร์
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับ นี่คือควายสายเลือดที่มันชัดเจนนะครับ
แม่เพิ่นเป็นควายเหล่าเก่าเชียงยืนครับ
เชียงยืนสารคามเฮานี่ติ
แม่น ทองกาวออกจากหม่องทองกาวเลยครับ เสี่ยเก่งครับ เพิ่นลงทุนกับหมูครับ ปีที่แล้วก็เห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่แบ่ง เพิ่นว่าสิจ่งไว้
ครับ
ปีนี้เพิ่นเงินบ่พอค่าหมู เพิ่นก็เลยปันมาให้ผมครับ
<laughs> คือโอกาสดีกว่าหมู่แท้
แม่นครับ
พี่น้องเฮานะครับ ตัวนี้ผมได้ถอยมาประมาณ 5-6 เมตรนะครับ เพราะว่ามันเต็มจอเลยพี่น้องเฮา มันล้นจอเลยนะครับ ความยาวของเพิ่นพี่น้องเฮา เป็นควายเหล่ากอที่ว่าเนื้อหนังดีนะครับแล้วก็ทรงกล้ามเนื้อดี
แม่นครับ
แล้วก็ลำตัวยาวพี่น้องเฮา แล้วเพิ่นมาผสมกับเจ้าหยังก็ยอดเพชรเนาะ
ยอดเพชรครับ ของ
ยอดเพชรพี่น้องครับ
ละเอียดฟาร์ม ละเอียดฟาร์มบ่อย ละเอียดฟาร์ม
แม่นแม่นครับ
ของละเอียดไหมครับ
ละเอียดของแม่ละเอียดฟาร์มนะครับนี่ของพ่อเบิ่มนะครับ
ครับ
พี่น้องเฮา
ขายาวครับลุง เป็นตัวสูง
พาดให้ลูกขามาหลายไงแท้
เล็บน้อยนี่ตั้ง
อู้ ตีนแม่พี่น้องเฮา ถือว่าได้เลยนะครับ เนี่ยลูกเพิ่น จักเดือนเกาะ
ออกวันที่ 16 สิงหาไหมครับ ออกหลังกำหนดได้ 11 เดือนกว่าครับ เป็นออก
โอ้ 11 เดือนกว่าๆ เนาะ
ครับ
นี่นะครับ เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา ดอกเขานี่ผมว่ามัน โอ้ ปานแขนเด็กน้อยพี่น้องครับ ดอกเขาเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะแม่ อุ้ย เบิ่งแน่เพิ่นน่ะ นี่คือในสั้นเหลนของป๋าเงินนะครับ อันนี้คือในสั้นเหลนสั้นหลานของป๋าเงินพี่น้องเฮา เพราะว่ายอดเพชรนี่เป็นลูกของสุดยอดมังกรฟ้านะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไปนำนะครับ ยอดเพชรนี่เป็นลูกชายของสุดยอดมังกรฟ้านะครับ สุดยอดมังกรฟ้านี่เป็นลูกของป๋าเงินนะครับ นี่เลยพี่น้องเฮา เนี่ยลูกนี่ทายาทเพิ่น ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับผม
บัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใดก่อนนี่
แม่สูง 151 ครับ
แม่สูง 151 พี่น้องครับ ย่างเชื่องพี่น้องเฮา นิ่งกิ๊บเลยพี่น้องครับมึงเนี่ย
ผู้ใด ติดตามเห็นตอนแม่ทองกาวก็สิฮู้อยู่แล้วครับ มัน ควายหมู่นี้มันมีที่ไปที่มาชัดเจนครับ ผมแบ่งมาจากเสี่ยเก่งครับ เป็นสายปานสุรินทร์ครับ
พี่น้อง
ควายอีสานเฮา
ผู้ใดหา 150 นะครับ เพิ่นได้จักลูกแล้วนี่บิวนี่
ลูกที่สี่ครับ ลูกที่สาม
ลูกที่สาม
แม่นครับ ตัวนี้เป็นลูกที่สาม คนที่สี่ก็สิเข้าใน
ถ้าผสมก็คือเป็นลูกที่สี่
แม่นครับ
นี่พี่น้องเฮา สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ งามนะครับ ยาว หนาเลิกพี่น้องครับ เอิ้กบักพร้าวนี่ผมว่ามัน โอ้
เล็บดีครับ ควาย
พุ่นน่ะ
จับจูงยังน้อยไว้บ่เป็นหยัง
ป๊าด ตัวพี่น้องครับ
เออ
หูเชื่องดีพี่น้องครับ หน้าตา หน้าเขาเปิดกว้างดีนะครับ ทรงดีพี่น้องเฮา สูง 150 หยังก่อน
51 ครับ
51 เนาะ
ครับ
บิว ไม้สิตกเด้นั่น ไม้สิตก ไม้สิตก
สูง 151 โอ้ ฟาดแม่น
ฟาดแฮงเด้
แม่น ใหญ่ครับ ใหญ่ ควายแม่นี่
แต่ว่าที่นี่เลยคือได้ยาวเนาะ
ครับ
ได้ยาว แล้วก็พี่น้องก็สิรู้จักอยู่นะครับ ผู้ที่เพิ่นเล่นสายควายงามควายใหญ่นะครับ ป๋าเงินอุทัยนะครับ เพิ่นเป็นควายพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกได้ลำตัวยาวนะครับ แล้วก็ท้ายดีพี่น้องเฮา
ครับ
ก็สิส่งมาหาลูกหาหลานเพิ่นเลยครับ นี่ จังซี่ล่ะ
ขายาว
คันจังซี่นี่เฮาสิแบ่งพี่แบ่งน้องจักบาทนี่
ผมก็ได้มาแพง แต่ว่าผมก็ฮ้องบ่ผ่าน ผ่านบ่หลายครับ ผมเปิด 29 ครับ
290,000 เนาะ
ครับ คืออ้ายเพิ่นแบ่งผมมานะ แต่ผมก็บ่ได้ฮ้องผ่านหลาย คือปันกันเลยนะ
ครับ ครับ
ครับ
290,000 บาทพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
แม่พันธุ์เพิ่นเป็นสายลึกๆ เลยคือปานสุรินทร์พี่น้องเฮา เอาง่ายๆ เลยนะครับ
แม่ทองกวาว ผมฮ้อง 550,000 ผมขาย 500,000 แม่ทองกวาว
อันนี้ทบเครื่องเนาะ
ทบเครื่องครับ <laughs> ทองกวาวนี่เพิ่นเตี้ยกว่านี้ก็จริง แต่ว่าลำตัวสมูท
ครับ
ตัวนี้สิได้ลอยสูง แต่ว่าพ่อเดียวกัน
แต่ว่าอย่าลืมว่าตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนเด้
แม่นครับ
ถ้าตอนท้องอ้ายว่าบ่หนีกันเด้
แม่นครับ ตอนท้อง ทองกวาวมันท้องได้ 8 เดือนเนาะ
แม่น ตอนที่อ้ายถ่ายน่ะมันบ่ คันตัวนี้ท้องนี่ก็มันก็สิบ่หนีกับตัวนั้นนะ แล้วตัวนี้ได้ยาวพร้อมนี่
แม่น วันที่ 18 19 นี่เอาไปเสื่องได้เลยครับ
เฮาจับสัตว์ให้แล้วติ
แม่น มันอยู่ผมคราวหนึ่งผมก็ฉีดถ่ายพยาธิเม็ดเลือดเพิ่นก็ขึ้นให้ผมเห็นเลย
โอ้ นี่พี่น้องเฮานะครับ สดๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใสๆ เลย ลูกสามย่างนำก้น ครับ พี่น้องเฮา นี่นะครับ ย่างสวยเลยพี่น้องเฮา 290,000 บาทพี่น้องครับ ความสูง 151 เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีพี่น้องเฮา
เป็นตาเลี้ยงครับ
ผลงานตัวก่อนเดบิวอยู่นำ เฮาเห็นบ่ อยู่นำผู้ใด
โอ้ย อ้ายลาวขายไป เดี๋ยวผมสิหาให้ครับ
จังสอบถามให้เนาะ
แม่นครับ ลาวก็ว่าขายไปนำเนาะ <laughs> ลาวเน้นเอาแต่หมูนะอ้าย ควายมื้อนี้เพิ่นปล่อยอย่างเดียวเลย เพิ่นอ้อมหัวดีๆ มันปล่อย มันบ่ได้นี่ บางทีผมถามแบ่งกับแม่ทองกวาว ลาวก็บ่แบ่งเนาะ
ครับ นี่พี่น้องเฮานะครับสนจิตสนใจเนี่ยมาเบิ่งตัวจริงพี่น้องครับ
คนไปลงทุนหมูครับ
กับแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เนื้อหนังดี ลำตัวยาว
ครับ
สายเลือดนี่ลึกๆเลยพี่น้องเฮา แม่น นี่แล้วก็เพิ่นก็น่าสิมีผลงานที่ดีที่เก่งนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่า
โอ้ย แม่นี่ผมมาแม่นไอ้อูไปถ่ายนำมันอยู่แหละ ไอ้อูนายฮ้อยร้อยล้านครับ
แม่นบ่
เราว่าเป็นเราเดี๋ยวเขากล้องนำอยู่ ตอนนั้นไปถ่ายเลี้ยงเนาะ
ถ้าแม่นอ้ายจำบ่ผิดนี่ มาไอ้ช่างอูนายฮ้อยร้อยล้านนี่ มาถ่ายประมาณ 2 ปีที่แล้ว
แม่นครับ 2 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเรามาถ่าย คือถ่ายเลี้ยง มาถ่ายแม่ทองกาวกับบักอีหยังก็เมย ลูกชายทองกาวนะ ตัวผู้
ขายไปจำชื่อบ่ได้แล้ว
เออ ขายไป 450,000
เพราะว่าอ้ายแนวเฮากับเป็นช่องยูทูบเนาะ แล้วก็ติดตามเพิ่นอยู่ตลอด เพราะว่าเพิ่นเป็นช่องใหญ่จังซี่นะเพราะว่าเราบ่ค่อยมาแถวเฮาเด้
ครับ ครับ
ช่างอูนายฮ้อยร้อยล้าน เราบ่ค่อยมาแถวบ้านเฮานะ
แม่นครับ
อันนี้เชียงยืนก็อยู่บ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
เออ แล้วก็มีเน้นๆเลยคือมีคอกนี่แหละเนาะ
ครับ
ก็คือเพิ่นผ่านกล้องใหญ่มาแล้วพี่น้องเฮานะครับ สายเลือดในชั่วโมงนั้นก็ เอา บ่แม่นเพิ่นโลกว่าเพิ่นเด่นบ่ มีผู้มาให้เพิ่นบ่
แม่นครับ โลกว่าหมดแล้ว
ในช่วงนั้นเนาะ
ครับ
นี่นะครับ เบิ่งเอาเลย
ตกวางเราว่าถ้าขายลูกมันก็ มันควายฟรีแม่นควายมุ่นเราว่า
โอ้
ขายเท่าใดมันก็เป็นทุนให้ล้านกว่าก็ยามบ่อยากขายเนาะ ยามจะขายขายเท่าใดก็ดีมัน
เอาง่ายๆเลยคือควายเพิ่นบ่มีทุนเนาะ
แม่นครับ คือบ่มีทุน
แม่น
ควายมันเลี้ยงมาแต่ปู
แม่นเฮาไปให้แพงเพิ่นก็บ่ขายในชั่วโมงนั้น เพราะว่าเพิ่นบ่อยากขาย
แม่นครับ
ถ้าเพิ่นอยากขายนี่เท่าใดเพิ่นก็ขาย
แม่น อันนี้คืออ้ายเพิ่นปันมาครับ
แม่นอีหลีเด้พี่น้องเฮานะครับ ถ้าผู้บ่เคยเลี้ยง ผู้บ่เคยพัฒนาสิบ่เข้าใจพี่น้องเฮา
ครับ
ถ้าจั่งผมนี่ พี่น้องครับ เคยมีผู้มาให้ผมล้านกว่านี่ผมก็บ่ขายนะครับ ในช่วงที่ผมอยากขายแต่ผมขาย 80,000 ผมก็ขายนะครับ
แม่นครับ
<laughs> แล้วก็ขายให้พี่น้องได้เห็นไปแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ เบิ่งเอาเลย เนี่ย คือของแท้นะครับ ของแท้ ตัวนี้คือลูกยอดเพชรที่เฮาเข้าโครงการเนาะ
ควายโครงการครับ
โครงการพี่น้องเฮา อันนี้คือสายเลือดชัดเจนพี่น้องครับ เนี่ย
สอบถามเจ้าของฟาร์มเลยครับ
แต่ว่าของน้องบิวนี่เอาง่ายๆเลยนะครับ ของเสี่ยบิวนี่เอาง่ายๆเลยคืออยู่นี่นะครับ สายเลือดเพิ่นสิชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยผสมหลอดเนาะ
บ่
ของเฮานี่คือถ้าบ่เข้าโครงการคือผสมจริง
แก้ไปผสมจริง
ให้ว่าเฮามีประวัติที่มันชัดเจนตลอดเนาะ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเฮา อีกรอบแน่เบอร์โทร
093
093
161
161
9309 ครับ
9309 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ แม่น พี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งมุมเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมย่างไปทางพุ้นแล้วมันนั่น มันเป็นเงาพี่น้องครับ ในช่วงที่เวลาบ่ายๆ พี่น้องเฮา
จูงอ้ายเพิ่นเบิ่งก็ได้มั้ย จูงได้
เนี่ย
ย่างอ้อมๆ
ขอชมด้านหน้าเพิ่นจักหน่อยนะครับ เบิ่งเอาเลย ตาโปตาใหญ่นะครับ ปากใหญ่บักคักเลยพี่น้องเฮา ดังบักอย่างใหญ่พี่น้องครับ เป็นแข้งเป็นขาเป็นเล็บเป็นเล็บนี่พี่น้องครับ
ควายนอนน้ำขี้หมูเด้
ตัวนี้คือ
<laughs> เลี้ยงตามธรรมชาติเลย
ตัวกระบอกกักบอกเนี่ยเนาะ ย
ขึ้นไปนี่ โอ้ย ผมก็สิมาล้างน้ำออกแต่นี่ มันยังแดงๆ
อันนี้คือ เอาง่ายๆเลยคือควายนอนน้ำขี้หมูเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นฟาร์มหมูใหญ่พี่น้อง
เจ้าอยากเข้าคอกเจ้าก็เข้า เจ้าอยากลงนอนตมเจ้าก็นอน หญ้าเจ้าอยากกินเจ้าก็ย่างไปกินจังซี่แม่นครับ เราเลี้ยงแบบบ่ได้นี่ เลี้ยงคือจั่งควายอุทัยดิ
เออ
เลี้ยงอิงธรรมชาติเลย
ครับ นี่พี่น้องครับ กิน เพิ่นให้กินอาหารบ่นี่ บิว
ช่วงกินเป็นครับ แต่ว่าช่วงนี้เราบ่ได้ให้กินครับ หญ้ามัน
มาอยู่กับเฮาได้ให้กินบ่
ก็ให้กินอยู่ครับ
นี่
ให้เสริม นะครับ เสริมแต่แลงละถ้วยหมดแล้วครับ
ก็เพราะว่าเพิ่นเป็นควายให้นมเนาะ
ครับ ให้น้ำนมลูกครับ
นะครับ นี่เพิ่นเป็นควายให้นมลูกพี่น้องเฮา เฮาก็ต้องมีเสริมจักหน่อยนะครับ
ตัวลูกเพิ่นนี่แล้วขายาวครับ
โอ้ย เก่งคักพี่น้องเฮา แม่น หางยาวพร้อมเด้ ควายน้อยออกใหม่เดือนเดียวจังได๋ยังไอ้ แม่น หางเลยคอหลายแถว ครับ พวกนี้ ปกตินี่ควายนำบ้านเฮานี่สิหางแบบสั้นๆ บ่ถึงคอเด้เนาะ
แม่น
นี่นะครับ เบิ่งเพิ่นจะเข้าไปเล่นนำเยื่อย เอาแน่นอนพี่น้องเฮานะครับ สายปานสุรินทร์พี่น้องครับ เลิกๆเลย
จับเสียกปล่อยย่างมึงไหม ย่างให้เพิ่น
ไปเลย ย่างมึง
เออ ย่าง
มันหวงลูกปะ
ใหญ่ครับ
มันก็จะเข้าคอกกันเนาะ
แม่นครับ ใหญ่ยาว
พี่น้องครับ บ่ได้มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่นี่มีแต่แม่ให้ว่า 150 บวกนะครับ บักยางๆใหญ่ๆเลย เอาเข้าคอกเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งในคอกจักหน่อย พาพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศในคอกนะครับ
เน้นชมตัวจริงครับ มา
เน้นมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้คลอดแล้ว น่าสิเป็นเดือนหน้าเนาะ
ครับ
น้องหยังก็อายเลดเนาะ
อายเลดครับ
โอ้ นมไข่ตัวนี้แม่
แม่นครับ
ปื๊ด ตัวตั้งเต้าไข่แล้วนะครับ อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้องครับ
เอิกใหญ่เลยกว้างดีครับ หน้าเพิ่นก็คม
ปื๊ด ตัว
ท้องกาวนี่งาม มันแม่นี่
โอ้ ตัวนี้อ้ายว่ามันยาวกว่าเด้บิว
มันแม่นี่อ้วนเต็มๆ มาจักไผเป็นไผกันหันมานี่
เนี่ยตอนที่เพิ่นท้องเนาะ
แม่นครับ
คันมันท้องกันในไล่เลี่ยกันกับตอนที่เฮาถ่ายแม่ท้องกวาวเนาะ
แม่น อันนี้ก็เหาเต็มอยู่ไหม จะเหาหัวมา หัวมาถ่ายพยาธิเม็ดเลือดออก
เออ ขึ้นเลยว่าติ
แม่นครับ
มื้อใดก่อน มื้อใดก่อนเพิ่นจับสัตว์ไว้ เฮาจับสัตว์ไว้
วันที่ 19 นี่แหละครับ
เอามาขวาได้ใส่ได้เลยเนาะ
แม่น 17 ก็เตรียม 18 นี่ก็ คันเอาไปใส่ตัวไปตั้งวันที่ 17 ครับ ไปนอนคอกตัวผู้ทับเลยครับ ก็ติดฮอดละ ถึงมันบ่ได้มีปัญหาระบบสืบพันธุ์ดอก ลูกมันยังน้อย
โอ้ย ก็แม่นเนาะ
แม่นครับ
ควายผ่านลูกผ่านเต้ามาแล้วแม่หมู่นี้ได้บัดนี้
ครับ หมู่นี้ก็ ผมผู้สิแบ่งจากพี่ชายมาครับ
โอ้ พี่ชาย 150 หยังบิวนี่
154 ครับ แม่นี่
ได้ฟันไป
ฟันเพิ่งหลุดครับ
ฟันแท้เนาะ
ครับ
ฟันน้ำนมเพิ่งหลุดเนาะ
แม่นครับ
ฟันแท้กำลังโป่ง สูงเท่าไหร่ก็
2 ปี 6 เดือนนี่แหละ สูง 153 ครับ
โอ้ พี่น้องเฮานะครับ อันนี้คืออนาคตควายยักษ์นะครับ อยู่นี่เลย มีอนาคตควายยักษ์
จูงมาอยู่เมื่อวานเอาไอ้บีดมาแต่งเล็บครับ
อ๋อ
เลยอยากเสียวจังหน่อย
อ๋อ บ่จูงก็ได้ บ่จูงก็ได้ ที่ต้นเพิ่น ลูกไผนี่
ตัวนี้ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกเลยติ
เห็นไหม
ป๊าด
ลูกสาวแก้วฟ้าครับ เป็น
ขวาง ขวางเบิ่งครับ ขวางเบิ่ง ขวางไปทางห้างน้ำเบิ่ง เออ ฟันหลอเด้อพี่น้องเด้อ สาวฟันหลอนะครับ
หลอครับ ฟันหลอ ยาวครับ
โอ้ เส้นหลังก็ตรงแท้อ๋อ
ยาว หางยาว
โอ้โห ปานม้าพี่น้องครับ หางเพิ่นนะ
แม่นครับ ผู้หางม้าลำใหญ่ต่างหากหาง
พุ่นนะพี่น้องครับ ป๊าดโธ่ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้องครับ
อัตลักษณ์ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ชัดเจน
เนี่ย อันนี้เฮามีโครงการว่าเฮาสิผสมตัวใดนี่
ว่าสิใส่อันเพชรตะวันครับ
ว่าสิใส่เพชรตะวันเนาะ
ครับ
ทายาทลุงเพชรเนาะ
ครับ
ของน้องนุ้ยพี่น้องเฮานี่นะครับ เอา
แต่ผู้ใดมักนำก็มาเบิ่งครับ
มาเบิ่ง มาเบิ่งนะครับ ครับ อยากได้พ่อใดก็คุยกันได้เนาะ
แม่น
ก่อนเฮาสิทับแม่นบ่
ครับ
พี่น้องเฮา เดี๋ยวผมออกคลิปไปมื้อแลงนะครับ พี่น้องมักสนใจนะครับ อยากได้พ่อใดก็เข้ามาเบิ่งตัวตนซะก่อนนะครับ
แม่นครับ
เข้ามาเบิ่งตัวตนควายซะก่อนพี่น้องเฮา อยากให้น้องบิวทับตัวใดให้พี่น้องครับ
ก็ว่าชัดเจนครับควายมื้อนี้แม่เพิ่นสูง
คุยกัน
156 ครับตัวนี้
โอ้
แม่ตัวนี้ แม่ดวงจันทร์ครับ
ตัวนี้เฮาออกมาจาก
เสี่ยต่อนี่ละนี่ครับ
เขาใหญ่เลยพี่น้องเด้อ พี่น้อง
แม่เพิ่น 3 ล้านครับ แม่
โอ้โห ค่าตัวแม่เพิ่น 3 ล้าน
แม่นครับ
ตัวนี้เด้อบัดนี้ ตัวนี้เด้
ตัวนี้เป็นลูกบัวตองครับ
เป็นลูกของแม่บัวตอง
แม่นครับ พ่อไม้กับลูกถุงเงินเนาะครับเนาะ กับสายกำนันโปด
ครับ
ส่วนตัวแม่บัวตองเป็นลูกเพชรอุดร ครับ
แม่ของบัวตองนี่เป็นเพชรอุดร เป็นลูกเพชรอุดรเนาะ เป็นสายเพชรอุดรเนาะ
แม่นครับ
นะครับ ลึกๆเลยคือสายพ่อเพิ่นนี่ก็เป็นสายของเหล่ากำนันโปดเนาะ
ครับ
แล้วก็ลึกๆของสายแม่เพิ่นก็คือเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
แม่นครับ แล้วก็
ตัวนี้ได้เนื้อหนังพี่น้องเฮา ได้ความสูง ได้โครงสร้างนะครับ ได้แข้งได้ขา
ยายชื่อว่าแม่ใบครับ แม่ใบนี่ออกจากเสี่ยเต้ยต้องตาครับ
โอ้ พี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งกัน
ครับ
ป๊าดตัว
หลายสายครับตัวนี้ ทั้งโชคชลบุรี ทั้งอีหยังเนี่ย แต่ว่าที่เน้นมันสายเลือดชัดเจนครับ
ครับ
ควายใหญ่ครับตัวนี้
150 หยังก็บิว
152 ครับ
152 ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ แม่บัวตองก็สูง 157 58 นี่แหละครับ
พี่น้องเฮาเบิ่ง
สุดยอดแกรนด์แชมป์คือกันล่ะครับ ตัวนี้เป็นน้องสาว น้องสาวจอนนี่ครับ
จอนนี่ที่อยู่กับเสี่ยโซ่
อยู่กับเสี่ยโซ่ครับ ตะกี้อยู่นำพี่ต่อ เป็นลูกลุงเพชรครับตอนนั้น ตอนนี้
เจ้า
มาประจำการอยู่กับเสี่ยโซ่ครับ
ครับ
ครับ พี่ชายแท้ๆเลย
เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
แม่นครับ
อยู่กับเสี่ยโซ่
จอนนี่ จอนนี่นี่ย่างนำแม่ตอนนั้น ตัวนี้อยู่ในท้อง ตัวนี้ผสมกิ่งไม้ครับ บัวเงิน ชื่อเพิ่น
อันนี้คือ รุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าอีหยังก็คือ ไอ้คิงคองบ่เนี่ย รุ่นน้อง
แม่นครับ รุ่นน้องอยู่
นี่
คิงคอง 3 ปี
อ๋อ โถ่ พี่น้องเฮา
ตัวนี้ 2 ปี 6 ครับ 2 ปี 7 ตัวนั้น 2 ปี 6 ตัวนี้ 2 ปี 7 ตัวนี้เป็นตัวพี่ตัวนั้น
คือควายสองตัวเนี่ย เฮาฝังไมโครชิปไป
ฝังหมดแล้วครับ
เพิ่นฝังแล้วเนาะ
แม่นครับ ควายฟาร์มเพิ่นฝังหมดแล้ว
เพิ่นฝังหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝังไมโครชิปเบิดเรียบร้อยนะครับ มีนัมเบอร์นะครับ
มีนัมเบอร์
มีนัมเบอร์ของฟาร์มเพิ่นเลยพี่น้องเฮา
ครับ
นี่นะครับ อันนี้คือ อันนี้เฮามีแผนว่าเฮาสิผสมกับตัวใดให้ฮะ
ตัวนี้ผมมันบอกกับไอ้บินครับ ผมสิผสมฟ้าประทานครับ
ตัวนี้เฮาตั้ง คือเฮา ความตั้งใจเฮาว่าเฮาสิผสมฟ้าประทานเนาะ
แม่นครับ มันอยู่นำผม ไอ้บินเราก็สิมาเบิ่งลูกนำจังซี่นะครับ
โอ้
ผมตั้งใจกับฟ้าประทานครับ
ครับ
เพราะว่าผมก็ขอแบ่งมานำไอ้บินคือกัน ควายสองแม่นี่
สองแม่เนี่ย
ครับ
พี่น้องเฮานะครับ ก็คือ
ตัวนี้เป็นแม่นบ่ได้อยู่นำผม มันผู้ใดมักนำผมก็แบ่ง แต่ว่ามันนำไป ไอ้บินก็นำไปคือเก่าครับ เพิ่นอยากได้ลูก
เพราะว่าเชื้อสายเพิ่นเอาง่ายๆเลยคือเป็นเหล่ากอที่ออกมาจากฟาร์มเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นครับ ชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยพี่น้องเฮา
แม่บัวตองก็แปดแกรนด์แชมป์ เก้าแกรนด์แชมป์
<laughs> พี่น้องครับ เบิ่งเอาเลยนะครับ
ควายสายเลือดครับ ผู้ใดมักควายสายเลือดดีๆก็แม่นี่แหละครับ ผมแนะนำเลยเป็นลูกเจ้าไม้
พี่น้องผู้ที่เพิ่นหาควายสายเลือดดีๆ พี่น้องเฮานะครับ ที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ แล้วก็นี่คือ เอาง่ายๆเลยนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นตามอยู่แล้ว
แม่นครับ
พี่น้องเฮา ส่วนมากนะครับ เพิ่นตามอยู่แล้วพี่น้องครับ เนี่ย โอ้ ลูกสาวเจ้าไม้มาโพดถึง
แม้แต่กี้ก็โลกว่าแหละ แต่นี่ผมก็ เราก็ปั่นผมอีหลีแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็ปั่นบ่ฮอดโลดอก ควายตัวนี้ บ่เรื่องใหญ่ๆแท้ครับ ควายตัวนี้เนื้อหนังมันหลาย
พี่น้องเฮา
เอิกกว้าง หางนี่ก็ยาว
ตีนเพิ่นคือดีคักแท้หึ
ครับ
มาเฮ็ดอีหยังมันน่ะ คือได้ว่าเฮ็ดเล็บ เล็บมันคือดีคักแท้
ผมมากวดเขาซื่อครับ กวดแต่เล็มๆเขาซื่อ
อ๋อ
เอาไว้ถ้าเฮ็ดท้อง
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดท้องไปแล้ว เฮาบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะ
แม่นครับ ว่าเดี๋ยวปีหน้าหันมันดีอยู่ก็บ่เฮ็ดครับ เล็บ
อันนี้คือเฮามาเก็บกวาดหม่องที่มัน
แม่นครับ
แตกมันบิ่นมันหยังไปเนาะ
หม่องมันบิ่น
โอ้ ได้การพี่น้องครับ มานี่เด้อพี่น้องเด้อ มานี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ควายยักษ์ควายใหญ่มานี่นะครับ เนี่ย และสี่แม่นี่มีแต่แม่ 150 บวกเบิดทุกตัวนะครับ พู้นน่ะ มีแต่แม่ใหญ่ ตัวนี้คือเพิ่นวางแผนไว้ว่าสิผสมฟ้าประทานนะครับ ตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไม้นะครับ แล้วก็เพิ่นสิผสมกับฟ้าประทานให้พี่น้องเฮา นี่นะครับ คุยโครงการแล้วนะครับ
หลายสายตัวนี้ เทิงดาวซีพี เทิง โอ้ หลาย เทิงสายลุงเพชรก็มี หนุ่มเนาะ หนุ่ม
นี่พี่น้องครับ
สายเลือดชัดเจนครับ หน้าเขาเพิ่นก็ดีครับ ควายงาม
ปวดแล้วพี่น้องเฮานะครับ เอาพี่น้องเฮามักแบบใดนะครับ ก็จั่งโทรมาสอบถามนำเพิ่น แล้วก็เน้นให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับ ที่แน่เลยคือที่เห็นลูกเห็นเต้าแล้วนะครับ สบายใจเลยคือตัวนั้นนะครับ
ครับ
หนานะครับพี่น้องเฮา ผม
ที่ 18 นี่ก็เอาไปทับได้เลยครับ ทับโตได้เลย
คือ เอาง่ายๆว่ากล้องผมมันก็สิบ่แม่นกล้องดีเนาะพี่น้องครับ ผมเน้นคือเอาความเป็นจริงนะครับ เบิ่งเอา ครับ นี่นะครับ แต่ว่าถ้ามาเบิ่งนี่ผมบอกได้เลยว่า ใหญ่กว่าในกล้องแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเฮา
แม่นครับ หนาคู่โตครับ ควาย
นะครับ
หางดีคู่โต
คันว่าขี้ร้ายก็ในรูป โอ้ ขี้ร้ายก็ในกล้องผมนี่ มาเอาหำไปทับโลดพี่น้องครับ
มันจะง่ายแม่นบ่
เออ <laughs> จะง่ายเพิ่น นี่นะครับ ของแท้ ของแท้พี่น้องเฮา เอาพี่น้องครับ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ